ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับร้าน mechashop ของเรานะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ชุด นับจำนวนนะครับ หรือว่าเคาน์เตอร์นะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ DH48J นะครับ รุ่น 24 โวลต์นะครับ อุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อันนี้ power lamp นะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ proximity sensor 1 ตัวนะครับ ก็ตัวนับจำนวน 1 ตัวนะครับ ก็รีเลย์1ตัวนะครับ แล้วก็ power supply switching 1 ตัวนะครับ นี่คืออุปกรณ์ในชุดนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ การต่อใช้งานนะครับของตัวนี้นะครับ ตัวนับจำนวนเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ ครับ อันนี้มันก็จะเป็นตัวไดอะแกรมของตัวเคาน์เตอร์นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่า เลขอะไรต่ออะไรอยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะต่อเข้าที่ซอสนะครับ คือ ขา 2 กับขา 7 นะครับ มันก็จะมีไอตัวเคาน์เตอร์นะครับ ต่อกับขา 3 นะครับ ก็มีปุ่มรีเซ็ตนะครับ ที่ต่อขา 4 นะครับ ส่วนที่จะเอาไปใช้งานนะครับ มี 5 กับ 6 นะครับ 6 นี่เป็น NO 5 นี่เป็น NC นะครับ ก็มาต่อกันเลยครับ อันนี้ก็ถอดออกนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ ก็ต่อไฟเข้าก่อนนะครับ 24 โวลต์นะครับ มาจาก supply ตัวนี้นะครับ บวกมาเข้าที่ขา 2 นี่นะครับ นี่ครับขา 2 ลบก็มาเข้าที่ขา 7 นะครับ โอเคนะครับ ชุดไฟเลี้ยงเสร็จเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาต่อรีเลย์ต่อนะครับ ตัวนี้นะครับเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสั่งรีเลย์นะครับ แล้วก็มาสั่งในตัวเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมาดูวิธีการต่อในตัว proximity sensor ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นชนิด NPN นะครับ สเปค ใช้ไฟ DC นะครับ 6-36 โวลต์ DC นะครับ การต่อนะครับมันก็จะมีนะครับ มีสีอยู่ทั้งหมด3สีนะครับ มีน้ำตาลนะครับ น้ำเงินดำนะครับ การต่อก็คือนะครับ ตัวนี้จะเป็นชนิดของ NPN นะครับ ก็เอา ไฟ บวกนะครับ มาต่อเข้ากับเส้นสีน้ำตาลของเซ็นเซอร์นะครับ ก็มาเข้าที่รีเลย์นะครับ ก็สีดำนะครับ อันนี้เป็นไฟลบมาเข้าสีน้ำเงินนะครับ ส่วนดำนะครับเป็น สัญญาณสัญญาณนะครับ มาเข้าที่ ขาของรีเลย์นะครับ เป็นไฟ ออกมาเป็นลบนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะครบวงจรของตัวชุด ตัว Proximity Sensor ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาดู ตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนับจำนวนนะครับ นี้ผมจะต่อฝั่งโหลดนะครับ นี้ผมต่อไฟเข้าอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาไล่ฝั่งโหลดนะครับ โหลดผมจะมาสั่งงานตัว ไฟ power lamp ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มันจะมีเส้นนะฮะ เลข8นะครับ อันนี้เป็น common เลข8มาต่อตรงไหนนะครับ ผมก็จะดึงไฟนะครับ จากไฟบวกนี้นะครับ มาเข้าที่ขา8นะครับ เส้นนี้นะครับขา8ทีนี้ออกจากขา8มันก็จะมีไปต่อที่ ขา5กับขา6นะครับ ทีนี้ผมจะตั้ง alarm ไว้ที่ไฟสีแดงนะครับ แล้วก็ตอนเครื่องเริ่มทำงานเป็นสีส้มตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เลข5นะครับ ต่อไฟ สีส้มนะครับ ใช้เลข6นะครับ ต่อไฟสีแดงแล้วก็เป็น buzzer เป็นเสียงด้วยนะครับ เวลามันทำงานนะครับ ฝั่ง เคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ reset นะครับ มันก็ ต่อมาจากเลข1นะครับ โอเคนะครับ เลข1มันก็จะวิ่งมาเข้า ขา reset นะครับ1ข้างแล้วก็ มาเข้าเลข4อีก1เส้นนะครับ นี้มาดูขาเคาน์เตอร์นะครับ มันก็จะวิ่งออกจากเลข1นะครับ วิ่งออกจากเลข1อันนี้จะเป็น ใช้หน้า contact นับนะครับ ก็จะมาเข้าตัวรีเลย์นะครับ เลข1ตัวนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ มาเข้าหน้า contact relay ของตัวนี้เป็น NO นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะวนมาเข้า เลข3นะครับ มันก็จะครบวงจรนะครับ ของตัวเครื่องนี้นะครับ ตามไดอะแกรมนี้เลยนะครับบล็อกนี้เลย ทีนี้เมื่อเราต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ สวมมันเข้าไปนะครับ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวใส่ผิดนะครับ โอเค เมื่อเรา สวมเสร็จนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้มาดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้ามันก็จะมีเลขอยู่ประมาณ4หน่วยนะครับ ส่วนข้างล่างมันก็จะมี หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเนี้ย อันสุดท้ายนี้เป็นการตั้งการนับ แต่ละครั้งนะครับ จะมี หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ส่วนมากจะใช้เป็น คูณ1นะครับ นี่นะครับคูณ1ก็หมายถึง นับทีละครั้งนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ ได้สูงสุดที่ 9,999 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นคูณ1นะครับ ถ้าเป็นคูณ10ก็คูณเข้าไปนะครับ นี่ผมจะมาสาธิต ง่ายๆนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สัก10 ครั้งพอนะครับ โอเคครับนี้ผมก็จะเริ่ม จ่ายไฟให้วงจรนะครับ เมื่อมีไฟ 24 โวลต์นะครับ มาเลี้ยงตัวนี้ก็จะมีหน้าจอ ของตัวเคาน์เตอร์ก็จะติดขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ หลักการทำงานของมันนะคือนะครับ มีวัตถุหรือโลหะนะครับ มาผ่าน proximity sensor ตัวนี้นะครับ มันจะนับ เป็น1นะครับ ต่อการผ่าน1ครั้งนะครับ สมมติเป็นอุปกรณ์ครับ เป็นโลหะนะครับ ผ่านเข้ามานะครับ ผ่านเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ในระยะที่มันตรวจจับได้นะครับ นี่นะครับ ไฟเซนเซอร์นะครับ จะติดขึ้นมานะครับหนึ่งที่นะครับ ตัวหลักหน่วยของตัวเคาน์เตอร์ก็จะขึ้นเป็น1นะครับ รีเลย์ก็จะทำงานมีไฟติดขึ้นมานะครับ โอเคครับก็ผ่านไฟ1ครั้งนะครับ2ครั้งนะครับ3ครั้ง 4ครั้งนะครับ5ครั้ง6ครั้ง โอเคนะครับ เมื่อถึงนะครับจำนวนที่เราตั้งไว้นะครับ ตัว buzzer กับไอตัวไฟ สีแดงก็จะติดขึ้นมานะครับ เตือนให้เรารู้ว่านะครับ ตอนนี้ มันนับจำนวนได้ถึงจำนวนที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเริ่มใหม่นะครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม reset นะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือกดตรงที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเรากด reset สถานะ มันก็จะกลับมาเป็น0เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไฟ นี้ก็จะติดหมายถึง กำลังจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ โอเคนะครับ ครับการทำงานของมันก็จะวนลูป อยู่แบบนี้นะครับสำหรับตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ ครับชุดนับจำนวนชุดนี้นะครับ ก็ สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายนะครับ หรือว่า นำไปดัดแปลง เป็นชุด DIY ใน step ตรงนี้ที่ผมทำนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือไป ดัดแปลงโยกย้ายเปลี่ยนอุปกรณ์ เพื่อให้เข้ากับงาน ที่ตนเองทำนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ ครับวันนี้ ร้าน mechashop ก็จะจบ การนำเสนอนะครับในชุด เคาน์เตอร์นะครับ รุ่น DHC8J ระบบ 24 โวลต์นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม